ดูดวงชาวราศีพฤษภ เทวดาเปิดทางนะครับผมเทวดาเปิดแล้ว วิ่งสิครับนะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านโดนปิดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ โดนกลั่นแกล้งในโชคชะตาใครบางคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเพราะว่าตกตำแหน่งมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำก่อนแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางปราบมารปางสะดุ้งมารนะผมเราเป็นเหรียญเก่านะครับ นะผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าแต่บอกไว้ก่อนนะเหรียญมันมีเหรียญเดียวนะผมจะมีหลายเหรียญแต่ว่ามีเหรียญอย่างละเหรียญนะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่เหรียญนี้ก็ได้นะหมอซันจะส่งรูปให้ท่านดูก่อนนะจ๊ะครับสวยทุกเหรียญนะนะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาอำนาจบุญบารมีวาสนาวิ่งสิครับ ครับเทวดาเปิดทางตกตำแหน่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูในดวงชะตานี้ครับสิ่งต่างๆที่ปิดดวงชะตาของท่านไว้ก็คือคอยทำตามคอยกลั่นแกล้งคอยยื้อแย่งท่านทำอะไรรู้หมดท่านทำอะไรเก่งหมดท่านทำอะไรรู้หมดนะครับจะกินข้าวอย่างไรทำอะไรที่ไหนรู้หมด นะผมปีศาจหมู่มารนะครับคอยกลั่นแกล้งในเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านตกตำแหน่งยาจก ครับว่าแปลว่าอะไรโอกาสทองมีน้อยจังหวะดีๆมีน้อยโอกาสดีเอาไปกินเรียบนะผมไม่ให้คนอื่นนะเขาเรียกว่ากินเรียบ นะฟาดเรียบนะแต่คนอื่นไม่ได้หรอกไม่ให้ดวงชะตานี้ท่านต้องบุกนะครับมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังด้วยตัวท่านเอง อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเก่าตั้งมั่น นะผมจัดหนักจัดเต็มแปลว่าอะไรครับผมเทวดาเอาของดีมาให้แล้ว เอ็งเอาไป ดวงแก้วมณีสมบัติโลกมนุษย์เอ็งเอาไป นะผมได้เลยจ้าท่านเทวดาจ้า หนูเอาแล้วนะจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมอซันเปรียบเทียบเฉยๆนะนะเปรียบเทียบเฉยๆเปรียบเปยว่าเปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบว่าเทวดาเอามาให้ นะผมแต่เทวดามาให้จริงหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้อย่ามาล้อเล่นนะผมไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับมีจริงนะครับเทวดานะผมมีระบุเอาไว้ไม่เชื่อท่านก็ไปดูตามโบสถ์ตามวัดตามวาวาดรูปเทวดาไว้เต็มไปหมดท่านไม่เชื่อไม่ได้นะครับทุกศาสนาพูดถึงเทวดาหมดนะครับมีจริงนะครับชีวิตหลังความตายมีจริงนะไม่ตายแล้วสูญนะเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านจงเชื่อเรื่องเทวดาถ้าท่านฟังเรื่องดวง เทวดาเข้ามาส่งมอบเรื่องราวต่างๆเข้ามาช่วยหนุนนำในโชคชะตา ด้วยดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตกตำแหน่ง The Magic เชียวเพราะฉะนั้นเรามีอะไรเป็นที่พึ่ง พุทธังร่ำรวยธรรมังร่ำรวยสังฆังร่ำรวยนะผมมีพระพุทธเป็นที่พึ่งนะหลวงพ่อครับช่วยผมรวยด้วยครับ เรามีที่พึ่งที่เดียวแหละหลวงพ่อครับนะเวลาท่านกลัวผีก็หลวงพ่อครับช่วยผมด้วยผีจะมาหลอกผม หลวงพ่อครับครับผมอกสามศอกขนาดนี้ยังกลัวผี ไม่กลัวได้ไง ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตา The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ถึงแม้มีดดาบล้อมรอบไปถูไปตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวครับผมท่านก็ต้องตีฝ่าวงล้อมมันออกไปเราก็บอกแล้วไงเทวดาเปิดทางให้ ท่านวิ่งเลยนะ วิ่งออกไปเลย ครับผมก็คืออะไรเนี่ยคนมันคิดไม่ดีอ่ะ นะผมไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้นะมันเอามีดดาบล้อมรอบท่านเอาไว้ในดวงชะตาคิดอย่างนี้นะ จริงไม่จริงไม่รู้แต่มีดดาบล้อมรอบไว้ในดวงชะตาตามไพ่นะจ๊ะ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาท่านก็ไม่ยุ่งหรอกเพราะฉะนั้นท่านเปิดทางให้เนี่ยเปิดให้ วิ่งออกไปเลย วิ่งออกไปเพื่ออะไรเพื่อให้รวยนะครับดวงชะตาคนเราจะรวยนะครับจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคมันตกตำแหน่งที่ไม่มีสิ่งใดมากีดกั้น นะครับกีดกั้นเป็นยังไงอย่างเช่นมีคนกลั่นแกล้งส่งผีมาแล้วกัน <laughs> ไปเรื่องอาถรรพ์แล้วหมอซัน ครับผมเปิดทางนะครับผมเราก็นะครับผมเอาทำไงเจ้าแม่นางกวักก็จะควักเงินควักทองมาไม่ได้ นะเพราะว่ามันโดนปิดเอาไว้พอลูกค้าจะมาหน้าร้านเขาก็บอกไป โดนจิตโดนใจไงไป นะคนโดนก็สลึมสลือเออไม่มองไม่เห็นร้านนี้เลย แล้วผมก็ไปก็เลยไปเพราะฉะนั้นถ้าเทวดามาเปิดทางก็วิ่งเลยครับวิ่งออกหนทางสว่างดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งเดอะซันปากธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถนะซื้อที่ดินนะผมทำธุรกิจการงานการเงินจนประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองพอร่ำรวยแล้วเป็นไงดิ้นสิครับ มือมันสั่น โอ้ยเห็นมันรวยทนไม่ไหวแล้วโว้ย แล้วหมอซันก็จินตนาการไปเรื่อยนะแต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงบอกไว้เลยคนเรามันเป็นก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วผมแต่อิจฉาอย่างเดียวมันไม่เป็นไรอิจฉาคือไม่คิดร้ายคนอื่นเออเขาก็มีนะแต่ฉันก็ไม่เป็นไรหรอกเอออย่างนี้เขาเรียกไม่เออโอเคนะคนอย่างนี้น่ารักก็เป็นปกติใช่ไหมคนเห็นโอ้ยก็เราก็อยากเป็นเหมือนกันเราก็อยากมีเหมือนกัน เออเราก็อยากขับรถเบนซ์เหมือนกันเราก็อยากขับรถแบบนี้เหมือนกันแต่เราไม่มีก็ไม่เป็นไรไงก็เออก็ไม่เป็นไรแต่ฉันก็อยากได้อันนี้อิจฉาแต่ว่ามีริษยาริษยามือมันสั่น อาจารย์มือมันสั่นเลย ไอ้นี่มันมือมันสั่นมันอิจฉาผม มันอิจฉาอย่างเดียวมันริษยามันกลั่นแกล้งในโชคชะตาไงเพราะฉะนั้นมันก็สิ่งต่างๆมันก็เข้ามาประเดประดังมันทำอะไรไม่ได้มันก็ไปหาหมอไปหาเรื่องเร้นลับ เรื่องเร้นลับมาเล่นงานท่านมันก็เล่นงานต่อหน้าไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อนั้นในโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของท่านสู้เต็มกำลังถึงแม้จะนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะครับผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองปู่ฤาษีหมอซันเปรียบเป็นอะไรเป็นเทวดา นะครับผมเทวดาประจำตัวเทวดาดวงชะตาครับถ้าท่านดวงดูดวงชะตาท่านไม่เชื่อเรื่องเทวดาไม่ได้นะเพราะหมอซันดูดวงเกี่ยวกับเทวดาล้วนๆนะครับเกี่ยวกับเทวดานะไพ่บ่งบอกถึงเทวดานะครับปู่ฤาษีถึงเทวดานะครับท่านจะดูดวงดาวก็เป็นเทวดานะท่านดูตำราศาสตร์ไหนก็เทวดาหมดเพราะฉะนั้นเทวดาเกี่ยวกับดวงชะตา ครับผมไม่เชื่อเรื่องเทวดาไม่ได้ นะผมเพราะฉะนั้นการปกปิดซ่อนเร้นการแก้ไขปรับปรุงเป็นเรื่องที่ดีนะผมท่านต้องอยู่ให้เป็น ในเมื่อท่านลงมาเกิดในโลกมนุษย์แล้วท่านก็ต้องปกปิดให้เป็นปิดวาจาอยู่ให้เป็นไม่ใช่พูดวาจาไปส่อเสียดคนนั้นคนนี้คนนี้ทิ่มแทงเขาไปเจ็บปวดไปทั่วเขาก็มาเล่นงานท่านเทวดาก็เล่นงานเหมือนกันนะบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นท่านปกปิดซ่อนเร้นนะครับเขาเรียกว่าต้องนิ่งสงบ อ่อนโยนเขาเรียกว่าปิดวาจาเก็บวาจาอย่าไปกระทบคนอื่นถึงแม้ในใจมันอยากจะ มันขอคันปากเลย อยากจะพูดเหลือเกินอยากจะทิ่มแทงให้เธอเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะเอามีดมาปาดตรงกลางใจดูสักทีดูสิดูเธอจะทนไหวไหม นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆให้ท่านปิดวาจาเก็บวาจาแล้วท่านจะรวย นะผมการตัดสินใจอย่างน่ากลัวมีไหมมีนะผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันเพราะว่าดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ดวงนะเบาๆบางคนก็ดวงแรงบางคนอุบัติเหตุเจ็ดครั้งเจ็ดหนแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราดูราศีโดยรวมนะจ๊ะ ครับดูแบบราศีแบบไทยนะแบบไทย ครับผมเพราะฉะนั้นวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแต่อย่าเจ็บซ้ำสอง ครับผมการเจ็บซ้ำสองไม่ใช่เรื่องดี ครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ใครอยากดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับผมหมอซันดูยังไงนะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของท่านมานะครับดูเป็นคลิปนะส่งให้กับท่านเขียนมาทักไลน์มาหมอซันหนูจะดูพลังบวกคลิปพลังบวกสี่นาที นะครับคลิปพลังบวกสี่นาทีหมอซันก็จะดูจากวันเดือนปีเกิดแต่ว่าดูพลังบวก พลังบวกดูยังไงดูแต่สายบวกแต่ว่าถ้าเรื่องร้ายบอกไหมบอกเหมือนกันแต่ว่าจะบอกว่าจะก้าวผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะว่าบางคนไม่ชอบฟังพลังลบ นะฟังแล้วมันทุกข์เลย นะผมเพราะฉะนั้นหมอซันเน้นพลังบวกมากกว่านะครับสี่นาทีสี่ร้อยบาททักไลน์มาส่งคลิปให้นะครับผมซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับผมทักไลน์มานะจ๊ะนะครับขอให้ท่านแจ่มชื่นครับสวัสดีครับ